เมื่อวานพาจุดจ่วยไปอาบน้ำ เข้าร้านเจิมจ่วย เจิมจ่วยได้อีหยังมาแหน่ว่าติ นางบ่าวตัดขน บ่ได้ตัดอันสั้นคักดอกพี่น้อง เล็มๆที่มันเป็นแบบ หากไสอะนะให้นาง น้ำท้องน้ำน้ำตูดนาง เออ น้ำขาตุ้ยนางเขาก็เล็มให้อยู่เห็นบ่ที่จริงมันจะเป็นรากไทรขี้ลาย รากไทรย้อยยำนะบ่าว บ่าว ไม่ฉอยเลย ไม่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 สนใจกันเลย ไม่สนใจกันเลยนะ อืม เมื่อวานไป สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงเช้าฮอดสี่โมงแลงจังแล้วสองตัวแล้วก็ ไอ้บ่าวนี่ตัดขนเล็มขนนมสองร้อยห้าสิบ บวกเพิ่มอีกละอ่าสิบสิบเอ็ดลิ้นเหรอ สองร้อยหกสิบ หกสิบหกสิบกว่า ลิ้นเพราะว่าไอ้อยู่กรงอันตูดนางเนี่ย เขาว่ามันมีขนพันกัน <laughs> ไอ้นางนี่เนี่ยเหรออาบน้ำอย่างเดียว ตัดเล็บแค่ขี้หู เช็ดตูด ร้อยห้าสิบจ้ะอายุ อาบน้ำแต่งอาบน้ำแค่ขี้หูตัดเล็บ เอ้ย สวยๆพี่น้องขาวขาว <laughs> อาบน้ำแล้วขาวขาวเจ้าของอาบให้บ่บ่บ่สะอาดกว่านี้นะจ๊ะเพราะว่า ย้านลูกย้านย้านย้านน้ำเข้าตาย้านน้ำเข้าหูจั่งซั้นจั่งซี้ ย้านไปเบิด เฮ็ดให้ลูกบ่สะอาด <laughs> มันมาอยู่ ไปอันเมื่อวานเบิดมื้อเบิดเว็นเนาะพี่น้องกลับมาเมื่อยแอแล่ นอนสำบายปานหมา เมื่อคืนเราแต่บ่ปลุกเราเลย จนฮอดเช้าเราตื่นขึ้นมานางยังนอนเราลงมานางนั่น กระดิกหางแก๊ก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  นอนอ้าขาแผ่แว่ให้เราเวลาเราลงมานางนางจะ นอนที่จริงนางนอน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 แบบนี้เวลาเราลงมานางสิอั่น ยกขาทั้งสี่ขาอั่นอ้าแผ่แว่ให้เราเบิ่ง แต่ว่าอัน อันแบบว่าคือว่าเออมากอดแหน่มากอดแหน่จั่งซี้นะแบบ ก็ยังคนนะ นั่นล่ะ จักแม่นบ่แม่นว่าแต่ว่าทำนองนั้นล่ะ เวลาเราลงมายามใดนางนอนนี่เราเอิ้นนางนางสิเฮ็ดจั่งซี้ประจำนางอยู่นี่ ไหนดูสิ นี่ขนอยู่หูนางนี่ บ่ให้เพิ่นตัดให้เพราะว่าเวลาฝุ่นอิหยังมันเข้าไปได้แต่ว่ามันจะมีสกปรกอยู่เมื่อก่อนเคยให้เคยเคยไปอาบน้ำแล้วเขา อั่น ตรงนี้ในตรงนี้เขาเฮ็ดจนเกลี้ยงเลยมาเทื่อนี้อยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะมีแต่ขี้หูขี้ดินขี้ดอนอิหยังเข้าไปข้างในก็เลยสั่งเขาว่าบ่ให้ตัดแค่ให้แคะขี้หูให้นางซื่อๆก็พอแล้วเล็บเขาก็ตัดให้สั้นอุ้ยตัดให้สั้นเลยนะหอมหอมพี่น้องนี่นางนอนตรงพัดลมจริงกลิ่นนางออกมา กลิ่นสบู่นางหอมหุยตุยหวนแห้งเหี่ยวคักสองตัวนอนตรงพัดลมแห้งหอมคักมื้อนี้ก็ยังมีกลิ่นอยู่เดะอืมมันหอมจังเลย <laughs> เวลาเขาอาบให้แต่ว่าเวลาแม่อาบให้เนี่ยโอ้ยพี่น้องมื้อเดียวก็เบิดแหละ กินกินหมาก็ออกมาเหมือนเดิมใช่ไหมโอ๊ยทำไมทำไมทำไมตรงนี้ทำไมรูปรูปเบิ่งมันก็เป็นหยะหยะฮะอย่าบอกนะว่ากลับมาเป็นอีกอยู่มึงนี่ปวดหัวนำนางอยู่เด้อพี่น้องหายแล้วโรคผิวหนังนางก็หายแล้ว